สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาเรียนสระนะคะ สระในภาษาเยอรมันมีตัวไหนบ้าง แล้วก็สระนะคะในภาษาเยอรมันเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการเรียนภาษาเยอรมันหรือการเริ่มเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ถ้าเราไม่รู้สระเนี่ยเราก็ไม่รู้หัวใจนะคะ เพราะว่าคำคำหนึ่งเนี่ยหัวใจของมันคือสระนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาดูค่ะ แล้วก็เราจะมาดูด้วยนะคะว่าเสียงมันมีตัวไหนบ้าง หรือเสียงมันออกเสียงยังไงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวที่มีชื่อว่าพื้นฐานนั่นเองเนาะ พื้นฐานของมันนะคะก็จะมีสระที่ง่ายๆนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะคะ นั่นก็คือจะมีตัวเล็กและก็ตัวใหญ่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีตัวเล็กนะคะ ตัวนี้คือสระอาหรือตัว R นั่นเองเนาะ การอ้าปากเนี่ยจะต้องกว้างนิดนึงนะคะ R เนาะ หรือสระอาของภาษาไทยนะคะ คล้ายๆนั่นเองเนาะ จากนั้นค่ะก็จะมีตัวที่2เนาะ ก็คือสระอีนะคะ หรือว่าการอ่านคือ e ตัว e นะคะ ก็จะมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เวลาเราอ่านเสียงเนี่ย ก็จะเป็นเสียงแค่เสียงสระอินะคะ นั่นก็คือตัวอินั่นเอง แต่ชื่อของมันนะคะ นั่นก็คือเวลาเราท่อง A B C D ใช่ไหมคะ เราก็จะออกเสียงตามปกติ แต่ว่าเวลาเราพูดจริงๆ เราจะออกเสียงแตกต่างจากตัวที่เป็นชื่อของตัวอักษรนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือสระอินะคะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นสระตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือสระ A นั่นเองเนาะ A ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะคะ อ่านก็คือ A นะคะ แล้วก็เป็นตัวสระ A ของเราที่อยู่ในภาษาของเรานั่นเองเนาะ จากนั้นค่ะก็จะมีตัว O นะคะ ตัว O ก็จะมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะคะ ก็แค่เขียนตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันเลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้คือสระ O นั่นเองในภาษาของเรานะคะ จากนั้นค่ะก็จะมีสระอูนะคะ สระอูหรือสระอุนะคะ ขึ้นอยู่กับเพื่อนบ้านของตัวอักษรตัวนี้หรือว่าสระตัวนี้นะคะ ว่าจะทำให้เขาเสียงยาวหรือเสียงสั้นเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ ตัวใหญ่ก็กับตัวเล็กนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แตกต่างแค่เราเขียนตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวเล็กลงแค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือสระที่แบบเป็นพื้นฐานเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นจะต้องท่องให้ได้แล้วก็จำให้ได้นะคะว่าเปรียบเทียบกับภาษาของเราเนี่ยมันคล้ายๆกับสระตัวไหนนะคะ ตัวนี้คือหัวใจมันจะทำให้เราอ่านได้ออกเสียงถูกนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะไปดูตัวต่อไปค่ะ ตัวที่มี Umlaut อยู่ข้างบนนะคะ นั่นก็คือมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ตัว R ที่มี Umlaut นะคะ ที่มีจุด 2 จุดอยู่ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่า Umlaut นะคะ มันจะกลายจากเสียงสระอาเป็นเสียงสระแอนะคะ ก็คือตัวสระแอของเรานี่เองนะคะ จากนั้นค่ะสองตัวนี้จะออกเสียงยากนิดนึงนะคะ ในภาษาเยอรมันเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันไม่มีจุดหรือไม่มี Umlaut อยู่ข้างบนเนี่ยนะคะ เราก็จะออกเสียงเป็นสระโอธรรมดาใช่ไหมคะโอ ลิ้นของเรานะคะจะไปอยู่ข้างหลังนะคะสระโอ ลองสังเกตดูอ่ะลองดูสิคะสระโอ ลิ้นของเราจะไปอยู่ข้างหลัง คือมีการดึงลิ้นไปข้างหลังนะคะ แต่ตัวนี้นะคะถ้ามี Umlaut หรือว่ามีจุด 2 จุดข้างบนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยนะคะเอาพยายามดึงลิ้นของตัวเองออกมานะคะ มันจะกลายเป็นเสียงเอนะคะเอเนาะปลายลิ้นเนี่ยมันจะออกมาข้างหน้านะคะ นั่นแหละคือเสียงเอหรือว่าสระโอที่มีจุด 2 จุดข้างบนนะคะ ตัวต่อไปนะคะที่ออกเสียงยากก็คือ ถ้าปกติไม่มีจุดข้างบนก็จะออกเสียงเป็นอูนะคะอูเห็นไหมลิ้นของเราจะไปอยู่ข้างหลังอ่ะลองดูค่ะอูนะคะ จากนั้นเวลาเราดึงลิ้นออกมาข้างหน้าเหมือนกันเลยนะคะ ก็คืออืเสียงมันจะก้องขึ้นอืนะคะ เพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ลิ้นเท่านั้นนะคะ ลิ้นข้างหลังปกติโออูนะคะ แต่ถ้าเราดึงลิ้นออกมาข้างหน้า มันก็จะเป็นเออืนะคะ เสียงมันจะเปลี่ยน ส่วนตัวนี้ก็เป็นสระแอธรรมดาไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ 2 ตัวนี้มันจะออกเสียงยากนิดนึง นั่นก็คือหัวใจของมันยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราฝึกเนี่ยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เราทำได้กันทุกคนอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะไปดูสระกลุ่มต่อไปนะคะ อันนี้คือกลุ่มที่2เนาะ กลุ่มต่อไปก็คือสระคู่ๆนะคะ ติดกันมานะคะ อันนี้เราต้องใช้วิธีท่องจำนะคะ ถึงจะทำได้นะคะ ถ้าตัวสระอาบวกกับสระอูนะคะ มันจะกลายเป็นสระเอานะคะ โอเค สระแอหรือสระอาที่มีจุดอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็บวกกับสระอูนะคะ มันจะกลายเป็นสระออยนะคะออยนะออกเสียง แล้วก็สระเอบวกกับสระอูนะคะ มันจะกลายเป็นเสียงออยเหมือนกันนะคะ ก็คือสระออยนะคะสระออย ก็คือเปลี่ยนเป็นออยนะคะ ก็คือมันออกเสียงเป็นออย เป็นฮอยฮอยเถอะอย่างเงี้ยนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ สระเอบวกกับสระอีนะคะ ออกเสียงเป็นสระไออือหือนะคะไอนะ แล้วก็มันสลับที่กันค่ะ สระอีบวกกับสระเอนะคะ จะเป็นเสียงสระอี ยาวๆเลยนะคะ จะไม่อีเหมือนตัวที่เป็นเดี่ยวๆนะคะ ที่เราทำกันไปเมื่อกี้นะคะ แต่ตัวนี้ก็คือออกเสียงยาวเลยค่ะ อี เลยนะคะ แล้วสระไออีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสระอาบวกกับสระอีหรือสระอีที่เป็นตัวอ่านตัวอักษรอ่านนะคะ แต่เสียงมันคือสระอีนะคะ แล้วทีเนี้ย r บวก e ตัวนี้นะคะก็จะกลายเป็นสระไอ ตัวนี้นะคะขอแนะนำวิธีง่ายที่สุดคือ เราต้องท่องเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะ ท่องไปท่องมา 3-4 รอบเดี๋ยวก็จำได้นะคะ ไม่ยากไม่ยากเนาะอ่ะอันเนี้ยให้เป็นการบ้านไปท่องแล้วกันนะคะ จากนั้นค่ะเราจะไปดูตัวต่อไปค่ะ ในกลุ่มต่อไปนะคะ ในภาษาเยอรมันนะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่าภาษากลางเยอรมัน เพราะว่าอะไร ในภาษานะคะทุกภาษาทุกประเทศก็จะมีภาษาเป็นของตัวเองใช่ไหม มันก็จะมีภาษากลาง แล้วก็จะมีภาษาอีสาน ภาษาเหนือ ภาษาใต้นะคะ เพราะฉะนั้นการออกเสียงเนี่ยจะแตกต่างกันไปโดยข้างหลังนะคะ จะบอกว่ามันออกแบบนี้ถูกไหมออกแบบนี้ผิดไหม ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานที่หรือเป็นภาษาพื้นบ้านของเรานั่นเอง ใครพูดภาษาอีสานนะคะ ก็จะรู้เลยนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นที่เยอรมันก็เหมือนกันค่ะ เขาก็จะมีภาษาทางการนะคะ ภาษาเหนือ ภาษากลางนะคะ หรือว่าภาษาที่เป็นพื้นบ้านหรือภาษาใต้ ยิ่งภาษาใต้คนเยอรมันเองบางครั้งก็ไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ ต้องปรับตัวนะคะ ถ้าเกิดเราสมมติว่าเราเรียนที่โรงเรียนเรียนแบบนี้ แล้วเราก็ต้องไปปรับตัวกับ สภาพแวดล้อมหรือว่าเป็นภาษาพื้นบ้านเขานะคะ ตัวนี้จะใช้ประสบการณ์นะคะ เพราะว่าคนแก่ๆยิ่งเรายิ่งฟังยากนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้พูดภาษากลางเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราเวลาเราเรียนเนี่ยเราจะเรียนเป็นตัวที่เป็นพื้นฐานก่อน แล้วเราค่อยไปปรับอีกทีนึงนะคะ แต่ว่า ถามว่าคนที่ฟังเราเนี่ยเข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เพราะว่าเขาดูทีวี ภาษากลางคือภาษาทีวี ภาษาทางการนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในการออกเสียงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะคะ ในการออกเสียงคำหรือว่าตัวอักษรที่อยู่ข้างหลังนะคะ ภาษากลางเยอรมันหรือภาษาที่เราดูทีวีนะคะ ภาษา ทางการของเขาเนี่ยนะคะ สระเอนะคะ ถ้ามันอยู่ข้างหลัง มันจะออกเสียงเป็นสระเอนะคะ นะ จะไม่ใช่เกเฮนะคะ แต่ว่าจะถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะ แต่ว่าภาษากลางคือเกเฮนะคะ ตัวนี้จะออกเสียงเป็นสระเอนะคะ แปลว่าไปเนาะ ich gehe อย่างเงี้ยนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ ตัว A กับตัว R นะคะ ถ้ามันอยู่ข้างหลังนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบกับคำว่า er ที่แปลว่าผู้ชายได้นะคะ เพราะว่าอะไร มันออกเสียงอันเดียวกัน แต่ว่านะคะสระ R ตัวเนี้ย ตัว R ตัวนี้นะคะ ถ้ามันอยู่ข้างหลังปากเราจะมีการอ้า มันจะฟังเหมือนสระอานะคะ แต่มันไม่ใช่สระอานะคะ ถ้ามันผสมกับตัวนี้ก็คือ leer เราจะอ้าปากกว้างแต่เวลาเราฟังเนี่ยมันเหมือนกับสระอาแต่มันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือสระแอนะคะ แต่การอ้าปากกว้างๆมันเลยทำให้ฟังเหมือนอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะจะไม่มีการแล ไม่มีรข้างหลังนะคะ จะอ้าปากแค่นั้นนะคะ กว้างๆเลยนะคะ จากนั้นตัวสุดท้ายค่ะที่มันชอบอยู่ข้างหลังคือ an นั่นเอง ตัวนี้ภาษากลางหรือภาษาทางการนะคะ เราก็จะออกเสียงเป็น gehen นะคะ ตัวนี้จะออกเสียงเป็นสระเอินนั่นเอง gehen schlafen นะคะ spielen หรือว่าอะไรล่ะ essen นะคะ เพราะฉะนั้น gehen ตัวนี้แปลว่าไปนั่นเองเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สรุปเขาเรียกอะไร สระนะคะ สระของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สระเหล่านี้เป็นหัวใจของคำ ถ้าเราจำสระได้ เราจะอ่านภาษาเยอรมันได้ถูกต้องแล้วก็ออกเสียงได้ถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นการบ้านนะคะ <laughs> สำหรับใครๆที่เรียนใหม่นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรียนใหม่ยิ่งจะต้องทำให้มันถูกนะคะ เพราะว่ามันจะแก้ยากในภายหน้าหรืออนาคตนะคะ แก้ยากมากๆเลยถ้าเราออกเสียงผิดนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจำอันนี้มาแล้วมันก็เลยติดปากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะแจ็คก็มีคอร์สนะคะ นั่นก็คือคอร์ส 990 บาทนะคะ คอร์สนี้มีอะไรพิเศษบ้าง นั่นก็คือเราจะไม่ได้เรียนแค่ A B C D เท่านั้นนะคะ A B C D ก็คือตัวอักษรไม่ได้เรียนแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะพาออกเสียงบอกหมดเลยค่ะ นั่นก็คือจะมีการบอกว่า เอ้ยเนี่ยต้องวางลิ้นยังไง วางปากยังไง เอาปากแบบไหน แล้วก็ลมออกที่ไหนนะคะ เพราะว่าในการพูดเนี่ยคือเราจะสูดลมเข้าไปแล้วลมเนี่ยมันจะออกมาแล้วมันมากระทบกับลิ้นกับฟันกับปากของเราใช่ไหมคะ ลมออกจมูกหรือว่าลมออกปากนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะก็คือ LINE นั่นเองเนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลได้นะคะ เพราะคอร์สนี้พิเศษจริงๆนะคะ เราจะเรียนทั้งคำศัพท์ด้วยในระดับที่เป็นพื้นฐานจริงๆ อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่พื้นฐานจริงๆเลยนะคะ คือเพิ่งอ่านหรือว่าฝึกนั่นเอง หรือว่าอ่านคำศัพท์นั่นเอง เพราะว่าตัวนี้จะมีคำศัพท์มากกว่า 300 คำศัพท์นะคะ แล้วก็จะพาผสมคำด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นสนุกสนานนะคะ คอร์สนี้พิเศษสุดๆเลยเนาะ เราก็จะมีการฝึกอ่านนะคะ แล้วก็ผสมคำนะคะ มากกว่า 300 คำนั่นเองนะคะ ในระดับที่เริ่มต้นสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากเรียนใหม่ เพราะการออกเสียงนะคะ เราต้องออกเสียงให้ถูกตั้งแต่แรก ถ้านานไปแก้ยากนะคะ แก้ยากมากๆเลย เพราะว่าเราได้จำไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพิเศษสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็เหมือนที่บอกนะคะ จะทิ้งที่อยู่หรือตัวที่ถามข้อมูลไว้ให้ข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss <laughs> Tschüss.